ทุกคนครับก็วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปดู การแข่งขัน Tour of Thailand นะครับการแข่งขันจักรยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ 9 อำเภอนะครับเป็นครั้งแรกที่จัดแข่งแบบในจังหวัดทั้งหมดเลย ก็จะผ่านอำเภอที่เราอยู่ด้วย ซึ่งก็คืออำเภอวังน้ำเย็นนั่นเองนะครับจัดการจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การเตรียมงานจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เขาจะมาเข้าเส้นชัยที่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเปิดบริเวณหน้าเทศบาลเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ผมจะถึงหน้างานแล้วครับ ก็ ตอนเข้าเส้นของวันนี้จะเป็นไง แล้วก็วันพรุ่งนี้ปล่อยตัวจะเป็นยังไงนะครับ
เชียร์มาครับจุด KOM ครับ2จุดเลยครับ ที่ทับทิมสยามกับวังสมบูรณ์นะครับ ครับอันดับ1 KOM ที่ KOM 1ก็คือเจ้าฟี่นะครับตุลธรโสสลามนะครับอันดับ2ก็คือน้องเฟรมนะครับโอลิมเปียนของเรานี่เองนะครับ ยินดีด้วยครับ